ແນວຄິດທີ່ຄົນໝັ້ນໃຈຈະບອກຕົວເອງຢູ່ສະເໝີ ຂໍ້ແລກເລີຍຄືເຮົາສາມາດຄວບຄຸມການຕັດສິນໃຈຂອງຕົວເອງ ຢູ່ທຸກຄັ້ງໃນການທີ່ຢູ່ໃນສະຖານະການທີ່ຕ້ອງຕັດສິນໃຈໃນເລື່ອງຍາກໆ ຄົນທີ່ໝັ້ນໃຈໃນຕົວເອງລາວຈະເລືອກເສັ້ນທາງຊີວິດຂອງຕົວເອງທຸກໆຄັ້ງ ທີ່ບໍ່ແມ່ນວ່າ ເອີ ພໍ່ແມ່ຢາກໃຫ້ເຮັດ ອ້າຍຢາກໃຫ້ເຮັດ ເອື້ອຍຢາກໃຫ້ເຮັດ ສັງຄົມຢາກໃຫ້ເຮັດ ທີ່ບໍ່ແມ່ນແບບນັ້ນ ແລະຄົນທີ່ໝັ້ນໃຈໃນຕົວເອງ ເຂົາເຈົ້າຕັດສິນໃຈອີ່ຫຍັງແລ້ວ ເຖິງແມ້ທາງນັ້ນຈະເປັນທາງທີ່ເຂົາເຈົ້າເລືອກຜິດ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິຍອມຮັບກັບສິ່ງທີ່ເຂົາເຈົ້າຕັດສິนใจ ในครั้งนั้นๆ เขาเจ้าจะรับผิดชอบความคิด และผลครั้งนั้นๆ ที่เขาเจ้าตัดสินใจ ถึงแม้มันจะผิดหรือมันจะถูกก็ตาม แต่กลับกัน คนที่บ่มีความมั่นใจ คนที่ฝากชีวิตไว้กับโชคชะตา ฝากชีวิตไว้กับคนอื่น เขาเจ้าจะถ้าให้คนอื่นคิดให้ ถ้าให้พ่อแม่ ถ้าให้ผู้นั้นผู้นี้เป็นผู้ที่แบบบัญชาให้พอพ่อแม่หรือว่าผู้อื่นคิดแทนแล้วทางนั้นเป็นทางที่เขาเจ้าเลือกและมันผิดเขาเจ้าก็จะโทษพ่อแม่โทษสังคมโทษนู่นโทษนี่ว่า เพราะคนนั่นที่เว้าให้ข่อยเป็นแบบนั้นข่อยจึงเป็นแบบนี้ชีวิตข่อยจึงเป็นแบบนี้เขาเจ้าใช้ชีวิตคือเหยื่อถ้ามื้อนี้ตัวเจ้าเองนะบ่อยากใช้ชีวิตคือเหยื่อเจ้าจงเป็นคนที่เลือกเส้นทางชีวิตเป็นของเจ้าเอง ฉะนั้นแล้วครูจึงบอกว่าอย่าใส่ความกลัวในการเดินทาง อย่าใส่แค่คำว่าย่านว่าคนอื่นจะคิดกับเฮาแนวใดมาเป็นเส้นทางของชีวิต ถ้าเฮาย่านเฮาจะได้ในสิ่งที่ของเหลือๆที่คนอื่นตัดสินใจแทนเฮาแล้วเจ้าโอเคบอกกับผลที่มันได้ตรงนั้นสำหรับครูนะครูจะบอกเลยว่า ถ้าสิ่งใดที่ครูเลือกถึงแม้มันจะผิดครูจะยอมรับมันและแก้ไขปรับปรุงมันบ่มีไผนะที่บ่เคยตัดสินใจผิด ทุกคนเคยตัดสินใจผิด แต่ว่าผิดแล้วมันจะเฮียนฮู้ได้หยังจากครั้งนั้นแดนนี่คือสิ่งที่สำคัญเนาะเจ้าต้องเป็นคนกำหนดอนาคตของตัวเจ้าเอง และแน่นอนเนาะครูเชื่อเลยว่าทุกๆคนจะมีอดีตที่บ่ดีและอดีตที่ดี ทุกๆคนมีสิ่งเหล่านั้นมีเหมือนผ้าขาวอะผ้าขาวที่มีสีแต้มไปแต้มมามันมีทั้งสีขาวสีดำสีเหลืองถือว่าสีแต่ละสีนะเฮาบ่จำเป็นต้องจะบอกว่าเอ้ยสีดำชีวิตของเฮามันสีดำแล้วเอาเอาอดีตมากรีดปัจจุบันเฮาเอาสิ่งที่เฮาเคยพลาดแล้วมาตอกมาย่ำเฮาในตอนนี้เพื่อไปกำหนดอนาคตของเฮาว่าอนาคตทั้งหน้าของเฮานี่มันต้องเป็นแบบที่อดีตที่เคยล้มเหลวบ่ได้จำเป็นพลาดแล้วล้มแล้วลุกขึ้นใหม่แล้วเฮ็ดสิ่งใหม่ให้การผิดพลาดตรงนั้น มันเป็นสิ่งที่สอนเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าให้เฮาและเฮาจะได้ปัญญากับสิ่งที่เคยพลาด และสิ่งต่อมาขอบใจสิ่งที่เจ้ามีอยู่ปัจจุบันนี้ ถ้ามื้อนี้เจ้าบอกว่าข่อยบ่มีหยังเลยครูตุ๊กตาบ้านข่อยก็บ่มีอยู่เฮือนอีหยังข่อยก็บ่มีรถข่อยก็ยังบ่มีขี่ขอบใจหยังเขาบอกขอบใจชีวิต เจ้ามีสิ่งที่เจ้าต้องขอบใจ เจ้ามีสิ่งที่เจ้าภูมิใจอยู่ในโตเจ้าแล้ว แค่เจ้ามีชีวิตมีลมหายใจอยู่นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว นี่ก็เป็นสิ่งที่โคตรล้ำค่าแล้ว เจ้าเบิ่งคนที่ด้อยกว่าเจ้านะ บางคนเนี่ยบ่มีแขนบ่มีขา บางคนบ่มีตา แต่เจ้ายังมีหยังเจ้ามีตา มีอวัยวะครบสามสิบสอง ขอบใจสิ่งที่เจ้ามีอยู่บ่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่บ่ได้มี ເປັນເງິນເປັນຄຳ เจ้ามีพ่อมีแม่ เจ้ามีลูก เจ้ามีชีวิต นี่คือสิ่งที่ควรค่าที่เราจะขอบใจ และถ้าเจ้าภูมิใจขอบใจในสิ่งที่เจ้ามี เดี๋ยวเจ้าจะต่อยอดสิ่งที่มี และเจ้าจะยินดีกับสิ่งที่เจ้าจะได้รับ เจ้าจะเติบโตขึ้นไป ถ้าเจ้าเห็นคุณค่าในสิ่งที่เจ้ามีปัจจุบันนี้นี่เนาะ ถ้าหากว่าไผที่มักคลิปนี้ มีแฮงบันดาลใจกับคลิปนี้ สามารถพิมพ์คำว่ามักให้ครูตุ๊กตาแด่ครูท่าอ่านของทุกคนอยู่เด้อสำหรับคลิปนี้ครูลาไปก่อน สบายดี